โยโยโยบายมึงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวที่จะเลือกเกมเวลาห้าทุ่มครึ่งเอฟเอคัพอังกฤษรอบห้าครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มนะครับแมนยูในอันดับสิบสี่ในพรีเมียร์ลีกนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะอิปสวิชมาแบบหืดจับสามต่อสองรูเบนอโมริมหมดสิทธิ์ใช้งานแพทริกดอกูนะครับที่ไปโดนใบแดงในเกมอิปสวิชก็จะแบนมาถึงรายการนี้ด้วยนะครับส่วนตัวเจ็บเยอะก็เป็นตัว list เดิมๆนะครับคืนวันนี้ตัวหลักประตูโอนาน่าแม้ว่าจะพลาดในเกมล่าสุดในการสื่อสารก็ตามเกมรับก็ต้องเป็นโยโรแม็กไกเดลิกนะครับตัวเลือกมีแค่นี้ริมเส้นฝั่งขวาจะเป็นมาซาลุยกลับมาเล่นแล้วก็เอาซ้ายเป็นดาโลแทนที่ของดอกูนะครับคู่มิดฟิลด์ตรงกลางก็น่าจะเป็นบรูโน่อูกาเต้แนวรุกก็เซิร์กซี่กานาโชรัสมุตฮอยลุนประมาณนี้ครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่ฟูแล่มอยู่อันดับเก้าในพรีเมียร์ลีกนะครับเกมล่าสุดบุกชนะวูฟมาสองต่อหนึ่งมาโกซินวาครับยังไม่มีเตเต้กับแฮร์รี่วิลสันแต่ว่าแกนหลักที่เหลืออยู่ครบนะครับประตูแบนเลโนเกมรับโยคิมแอนเดอร์เซนนะครับตรงกลางซันเดอร์เบอร์เก้อย่างเงี้ยซาซาลูคิดนะครับมีตัวรุกทางเลือกหลายคนนะครับอันเดสเปเรรามีโอกาสเจอทีมเก่าอาดามาตราโอเร่อเล็กซ์อีโวบี้หน้าเป้าราอูคิมิเนสน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงแทนที่ของโรดิโกมูนิสในเกมล่าสุดนะครับเจอกันมาฤดูกาลนี้ครบสองนัดปรากฏว่าแมนยูชนะไปกลับด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ทั้งเหย้าและเยือนนะครับคู่นี้ตามหน้าเสือแมนยูเป็นต่อเล็กน้อยแม้แต่เพียงแต่ว่าแม้ว่าฤดูกาลนี้แมนยูมักจะทำได้ดีเวลาเจอฟูแล่มแต่รูปเกมไม่ได้เหนือกว่าเลยนะครับพี่เฉินมองว่าเกมแบบนี้ฟูแล่มต้องการมาเอาคืนเลยครับแล้วจะว่าไปแมนยูเกมรับมีปัญหาด้วยครับเห็นได้ชัดในเกมกับอิปสวิชทาวน์ และอิปสวิชเองเนี่ยแม่เกมรุกไม่ดีเลยเจาะแมนยูไม่ได้นะครับเกมแบบนี้พี่เจิดมองว่าหน้าวัดใจฟูแล่มซื้อสองมุมนะครับฟูแล่มมีโอกาสสูงมากจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในเก้าสิบนาทีนะครับเผลอๆจะบุกชนะเลยครับให้เชียร์ฟูแล่มเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย